เธอ
อย่าง
ข้อย ข้อยอยากฟัง อั่น ประกาศแบบผู้ใหญ่บ้านน่ะนะ เออ ในฐานะที่เจ้าเว้าคือกันกับโฆษกน่ะนะ ข้อยอยากฟังจักเทื่อหนึ่งน่ะนะ เออ
สมมติ
เออ
สมมติว่าข่อยนี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ข้อยก็เปิดเพลงเลย
ถูกต้อง เปิดเพลงหยัง
เลขแม่นจำจำเนอะข่อยข่อย
เปิดเพลงวัยรุ่นแหน่เด้อ ขอร้อง
บอยข่อยสิเปิดเพลง
<laughs>
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพญาแล้วพอจบเพลงอะไรก็สิ
<laughs>
อ่าอ่ากกราบสวัสดีพี่น้องนะครับอ่าชาวบ้านของเฮานะครับพบกันอีกแล้วนะครับในคืนวันที่หนึ่งที่สองก็ว่าไปเมื่อไหร่
อืม เออ เออ
อ่าเมื่อนี้ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับมีข่าวมาประกาศบอกพี่น้องบ้านเฮานะครับ
เออ อืม
อ่าทางอำเภอเพื่อได้กำชับมานะครับเรื่องโควิดนะครับสำหรับพี่น้องอ่าผู้เฒ่าผู้แถวเด็กน้อยเด็กในเฮา
เออ โอ้ มันกลับมาส่ายอีกแล้ว
อ่าสิไปเหตุการณ์เหตุงานหรือว่านะครับสิไปโรงเรียนกระสร้างนะครับพี่น้อง
เออ
ก็ให้ดูแลรักษารักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับ
เออ
ผ้าปิดปากหน้ากากอนามัยใส่นะครับ
อืม
กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ
เบ้
ซื้อแอลกอฮอล์มันหมดขวดละแสนแบบพี่น้องซื้อเลยนะครับเพื่อเฮาสิบ่ได้เป็นนะครับเพื่อญาติโกโหติกาเฮาสิบ่ได้เป็นเนาะ
ย เออ
อ่าสำหรับเรื่องที่สองของคือของเมื่อนี้นะครับ
เออ
ก็ยิฝากไปถึงนะครับจะทำความสะอาดหมู่บ้านของเฮานะครับ
เออ
อ่าถ้าพี่น้องนะครับบ่อยากออกมาเฮ็ดรวมกันนะครับบ่อยากมาแบบว่าเออเป็นการโฮมนะครับ
เออ
ก็ให้พี่น้องรับผิดชอบเขตหน้าบ้านของไผของมันนะครับ
เอาจั่งซั้นเลยบ่
แมนครับแมนรับผิดชอบ
เอ้าพื้นที่บ่มี อั่น หน้าบ้านนี่เฮ็ดจั่งใด
ก็บ่ต้องเฮ็ดครับบ่ได้บังคับครับผม
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านสิเข้าไปเฮ็ดอยู่บ่
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดครับเพราะว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านต้องทำครับ
โอเค เออถูกต้องจ้ะ เลิศเลิศ
อ่าสำหรับเรื่องที่สามนะครับก็ฝากถึงลูกหลานของเฮานะครับ
เออ อืม
ไปเที่ยวการเที่ยวงาน
เออ
อ่าบ้านใดกระสร้าง
อืม
อืมให้ระมัดระวังอย่ากินเหล้าหลายหาอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับเวลาขับรถกลับล่าขับล่ากลับบ้านนะครับ
เสียค่าปรับพร้อมอยู่บ่
บ่เสียครับบ่เสียผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ว่ากันครับบ่ได้ว่ากัน
<laughs> บ่
มันเป็นความสุขของลูกบ้าน
อ๋อโอ้เออ
บ่ได้ว่ากันนะครับ
ๆ ๆ เอาจั่งซั้นเลยบ่
ขอแต่ว่าบ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นอ่าบ่เป็นหยังผู้ใหญ่บ้านบ่ว่า
เออ เออ
อ่าอ่าอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิมีเรื่องข่าวสารบอกกับพี่น้องเพียงซ้ำนี้นะครับอ่าตบท้ายนะครับก็สิขอขอบคุณนะครับที่ไทยพี่น้องบ้านเฮาที่ไว้วางใจนะครับเลือกผู้ใหญ่บ้านมาเป็นผู้ดูแลเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะครับถึงที่
เออ ผู้พาสร้างพาเฮ็ด
อ่าพอเรื่องผ้าสางผ้าเห็ดนี่ก็คือมันก็ต้องไปตามงบตามอันนี้ตามห้อนตามทุนตามห้อนนะครับ
อ๋อ ๆเออ
ทันทีไฟบ้านจกก็บ่ได้ดอกครับพี่น้อง
ๆ เออ
ไฟบ้านก็บ่ได้มีหลาย
เออ
ไฟบ้านรวยก็สิแม่นอยู่นะครับ
<chuckles> เงินเดือนไปไส ภาษีสังคม
เงินเดือนภาษีสังคมอันนี้ก็เข้าใจกันนะครับเข้าใจกันแต่ว่าก็อยากมาเบิงมาเบิงมาดูแลมารับใช้พี่น้องนะครับ
<laughs> อืม
ชาวบ้านของเฮา
ด้วยใจแม่นบ่นี่ ด้วยใจแม่นบ่
ด้วยใจนะครับด้วยใจนะครับก็ลงเล่นๆกับว่าสิบ่ได้ก็ได้อีดีนะครับ
เออ อืม <laughs> ขออนุญาตสั่งผู้ใหญ่บ้านหม้องนี้ล่ะค่ะ
เออลองเล่นๆนะครับ
เออ
อ่าอ่าเรื่องมีเรื่องฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าสำหรับหน่วยเรือเลี่ยไล่นะครับนำหมู่บ้านของเฮาเนี่ยนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าสร้างโบสถ์สร้างกุฏิสร้างนั่นสร้างนี่เฮาต้องต้นเฮาหาผู้ใดสิมาเลี่ยไล่ต้องมาหาผู้ใหญ่บ้านเด้อฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์นะครับมาหาผู้ใหญ่บ้านมาขออนุญาตซะก่อน
เออ อืม
เกิดว่าซุมื้อนี้วิชาชีพมันแห่งหลายนะครับ
เออ
บ่แม่นว่าขีดขี่รถมาเปิดเพลงวอนวอนเทศวอนวอนวอนหลบมันก็บ่ได้ครับเขาต้องเบิ่งใบสุทธิในการบวชเจ้ามีวัดมีว่าอารามแท้บ่ข่อยจังว่าสิลูกบ้านข่อยเฮ็ดนะครับ
เออ
อ่า
เออได้การได้การ
อ่าสำหรับเรื่องนี้มีเรื่องห่วงใยพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้นะครับพ้อกันใหม่ในมื้อหน้านะครับ
เออ
ว่าสิเป็นเพลงใดเปิดก่อนเพลงใดเปิดหลังนะครับอ่า
ขออนุญาตแหน่ค่ะ
ขอสวัสดีพี่น้องนะครับอ่าจบการเว้าเพียงซ้ำนี้นะครับ
ขออนุญาตแหน่ค่ะ <chuckles> อันลูกบ้านสามารถเลือกเพลงได้บ่ค่ะ
บ่
<laughs> เปิดเพลง
ลูกบ้านนี่มาขอเพลงอย่างนี้ก็จะเป็นผู้บ้านเองที่ล่ะ
<chuckles> อ้าว ก็อยากขอแบบว่าให้มันถูกใจวัยรุ่น มื้อนี้ขอเพลงผู้เฒ่ามื้ออื่นขอเพลงวัยรุ่น
บ่ว่าว่าไว้รุ่นก็ต้องฟัง
บ่ได้ติ <laughs>
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ผู้บ้านประกาศว่าออก
บ่
อืม
โอ้ ต้องเพลงตามใจผู้ใหญ่บ้าน
ถูกต้องครับ
โอ๊ย ไปดอกคัน โอ๊ย จักหยังดอก